ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กินบ่กินเหล้าเป็นอาหารตัว ไม่มีวันหยุดนู่เมาทุกเทศกาล เมืองแห่งความสำราญเมืองสุรินทร์สุรา
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์นั้นก็มีมากมายหลายที่นะครับ ซึ่งที่ที่ที่สำคัญก็คือที่นี่นะครับวนอุทยานพนมสวายนี่ครับวนอุทยานพนมสวายจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามชมกันเลยครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าของวนอุทยานพนมสวายนี่ครับ ซึ่งข้างในอุทยานนั้น จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เราก็จะไปศึกษาจากไกด์สองคนนะครับ ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ซึ่งมีความน่ารักและเก่งในตัวนะครับ ซึ่งเขาจะน่ารักขนาดไหนไปชมกับเขาได้เลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ วนอุทยานพนมสวายค่ะ ซึ่งคำว่าพนมสวายมาจากคำภาษาพื้นเมืองสองคำค่ะ ก็คือคำว่าพนมแปลว่า
ภูเขา
และคำว่าสวายที่แปลว่า
มะม่วง
ค่ะ ซึ่งที่ตั้งนะคะอยู่ที่ตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ค่ะ เอ่อลักษณะภูมิประเทศของเขาสวายนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเนินเขาที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ รอบๆเนินเขานะคะ ก็จะมีบ่อนะคะ ที่ทำการระเบิดหินมาแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับ ยอดเขานะคะมีอยู่สามยอดนะคะ ยอดแรก เขากรอนะคะ หรือเขาคอกค่ะสองนะคะ เขาเปราะหรือเขาชาย และสามนะคะ เขาไตรหรือเขาหญิงค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
วันนี้ก็เข้ามาในวนอุทยานแล้วนะครับ ก็มาจะมาเจอสถานที่แรกเลยครับ คือ ผาดอกบัวครับผม เรามาดูนะครับว่าผาดอกบัวจะมี ความงดงามแค่ไหนนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ้าวครับผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ข้างในอุทยานนะครับ ก็ตามตามผมมาดูครับผม ครับ ชื่อผาดอกบัวนะครับนี่ครับ คือผาครับ ผานะครับ ผาสูงมากนะครับ อาจจะไกลไปหน่อยครับผมและนี่คือบ่อดอกบัวครับผม ก็มีดอกดอกบัวเยอะแยะครับผม แต่มันจะตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีครับผมเพราะว่ามัน มันร้อนแล้วก็มันตายหมดครับ น้ำมันก็เหลือน้อยแล้วตอนนี้ ก็เหลืออยู่ดอกสองดอกครับผม ครับ อ่าเราก็ได้รู้จักผาดอกบัวแล้วนะครับเราก็ไปดูสถานที่ต่อไปเลยครับผม
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถูปบรรจุอัฐิของหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของชาวสุรินทร์นะคะ ดูค่ะ สถูปใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ และรอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีระฆังนะคะ ที่เป็นเปรียบเสมือนกำแพงนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเข้าไปสักการะบูชาหลวงปู่ดูลกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะสักการะบูชาหลวงปู่ดูลเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเทือกเขาพนมป๊อนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าข้างทางสองข้างทางนะคะจะมีระฆังทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ ใบนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปสุรินทรมงคลนะคะ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธรูปนะคะ ตามฉันมาเลยค่ะ ค่ะ เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปจะมีองค์ใหญ่จะเป็นองค์สีขาวนะคะ จะมีลักษณะที่สง่างามมากเลยค่ะ แล้วบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สวยงามมองไปเห็นข้างล่างนะคะ จะเป็นทุ่งนาหรือว่า หมู่บ้านของชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบนมัสการพระพุทธรูปนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาสวายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการประเพณี การขึ้นเขาสวายนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ทุกคนกำลังวุ่นเกี่ยวกับการเตรียมงานนะคะ ซึ่งก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของ แล้วก็ตรงนี้ค่ะข้างหลังจะเป็นขบวนรถนะคะ ซึ่งมาจัดเตรียมรอแล้ว แต่ว่าก็ยังมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในขบวนรถมีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะมีงาน ประเพณีการเดินขึ้นเขาสวายเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เขาสวายค่ะ วันนี้ก็จะมีงานประเพณีวันขึ้นเขาสวายค่ะ เราก็จะมาสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าประเพณีมีที่มาอย่างไรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุรวิทย์บุญบัวมาศหัวหน้าวนอุทยานพนมสวายครับ ประเพณีขึ้นเขาสวายนี่ก็มีมานานแล้วนะครับ ทุกๆปีก็จะเป็นวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าครับเขาก็จะมี มีมี ประเพณีขึ้นเขาสวายวัน ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบประวัติแล้วว่ามีที่มาอย่างไรค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูกันค่ะว่าประเพณีมีความประเพณีมีความพิเศษอย่างไรกันต่อไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณวัดพนมศิลารามนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นบริเวณภูเขาพนมไพรค่ะ
ค่ะสำหรับทริปนี้ของเรานะคะ ที่วนอุทยานพนมสวายนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาลูกสุดท้ายนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมาอ่าสำรวจธรรมชาตินะคะ โดยรอบของเขาพนมสวายนะคะจะมีอ่าซึ่งเขาแรกก็คือเขา พนมกรอลที่สองก็คือพนมเประแล้วก็ตอนนี้คือก็เอ่อภูเขาพนมไสรนะคะ
เรา
ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมค่ะ
ค่ะ ส่วนการขึ้นเขาสวายนะคะ จะมีประเพณีประเพณีหนึ่งนะคะ จะมีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากมาก็มาได้นะคะ ไม่เสียตังค่ะ มาฟรีค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ มีลมเย็นสบายนะคะ มีเอ่อวัดให้เพื่อนๆ ได้กราบสักการะนะคะ
เพื่อทำบุญตักบาตรนะคะ ซึ่งก็ถ้ามาก็ปีนี้คงไม่ทันแล้วนะคะ ก็เจอกันปีหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
รอลาก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาลาไป